จะบ่ขึ้นเว้ย
เอายังบ่ฮอดจัง โอ้ยอีกหลายสั่นนะ
จริงแล้วก็แลน
นิ่มเลย
จริง บ่เขาดอก
มันยังวะ
ว่าเปิดหาพร้อมกัน แข่งกันหมอมาจ้ามันจะเอา ไขบออกเอามันเข้าไปแล้วเอาเฮ้ย ไขบออกเอาโอ้ยเนาะแค่มองนี่เนาะ เอาลืมกระเป๋าอีกละกูโอ้ยจะแม่นซัว เฮ้ย พระเอกตายตอนจบ ไฟแวบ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 ดีเว้ย อีกจักเทือดู อีกเทือหนึ่งดูบ่เบาดีกว่า ห่วย มันยังไง มีหน้าต่างจะมีแนวมากั้นไว้กูที่เห็นฟ้าเห็นตะวันบ่นี่แม่ โอ้ยมันเป็นอย่างนี้จังหันเนาะ โอ้ งามไม่เถือกเขานะป้าโจ้ว้า สูดลมบริสุทธิ์ เอียงนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าง นิ่มเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 เออดังดีเว้ยแดดแดดดีเว้ย นอนมันกันนะ เด้งดึง ดึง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 โอ้ ถ้าอีนางมานอนป่านนี้ก็สิคักละกู เฮ้ย จืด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 นิ่ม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 เป็นไห้เฮ้ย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  เดี๋ยวมีคนมาเคาะห้องยาตีงยาตีงอยู่ซื่อ
ผมมาพวงมาลัยมาคืนครับ
ขอบใจหามขอบใจ
ครับเอาแต่ว่า เดี๋ยวก่อนครับท่านครับ <coughs> คือว่า
อ๋อลืมทิป บ่หำ ครับ เอ๊ะเอากระเป๋าตังค์เอาสตังค์บ้างเอ๊ะตังค์กระเป๋าโอ้พอแล้วอ่ะ เงินหน่อยบ่มีเอาทัฟฟี่ไปอมกันเด้อ <coughs> อมแล้วมันก็แก้ไอนะแก้เจ็บคอ เนอะไป เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ คือบ่ดัง พระเจ้าโอ้ยหาตามเมื่อตกใจฮะ โอ้ กดปิดกดเปิดกดปิดกดเปิดจบ หยุด เปิด หยุด เปิดหยุด เปิด หยุด เปิด หยุดเปิด
You know what you are to me?
หยุด เปิด หยุด
The whole town is spring morning in Paris.
มาละเปิดหยุด แฮ่ มาละเปิด หยุด
That's my heart beating.
Does it go like a subway train?
เปลี่ยน ซ่องก็ได้เว้ยเอ้ย เปลี่ยนซ่องก็ได้วะ บ่มักเว้ยเจ้าแนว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 แปะ แปะ
มันเป็นยังไงเลยเนี่ยฮะ
ไอ้ห้องเนี่ยครับมันแย่ขนาดเลยอะส่งเสียงดังนะ เรียบร้อยแล้วครับผมเตือนให้แล้วครับ
ดี
จะมันเนาะจุ้ยเป็นไง หนีจาก ฮ่า ปิดตาไว้ห้ามจำทาง เป็นยังไงเบิ่งดูห้องเป็นจะอยู่บ่ เออ ห้องดีเนาะ อ่ะห่มผ้ากันหนาวเด้อ นอนเอา เฮ้ย โอ้ คอขาด โอ้ยเว้ย สะเบือดคอขาดซ้ำอ่ะนอน นี่ ผ้าม่านซ่อนตัวปรับปรุงแสงสีเพื่อความสวยงาม กึบ นี่ นะจ๊ะ สีเดียวกับม่านอะสีชมพูบ่ปรารถนาโอรสก็บ่เอาใส่ลายเขียวนี่ อ่ะฮะ จ้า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  เข้าไฟเข้าไฟ อ๋ออันนี้รูปภาพมันต้องติดแบบสวยงาม ยังว่า อันนี้ดีกว่ามั้ง อันนี้บ่ อ่ะ ตอกตะปูสักกันนะ